อ่านะครับ <coughs> นะครับนั่นน่าเห็นไหม นะครับ ตูดแบนนะครับตูดแบน อ่าไม่ใช่ห่วงนะครับ อันนี้ก็ได้เครื่องมาใหม่ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็เสียบตรงนี้นะ อ่าเห็นไหมดันตัวนี้ดันดันออกถอยหลังนะครับแล้วก็กดลงไป อ่าอยู่อย่างนี้ นะครับ แล้วเราก็ใช้ เล็กๆนะครับเบอร์สามนะพีเนี่ยเขาเขียนไว้ที่ยี่สิบเจ็ดนะ แต่ปลาบ้านเราไม่ถึงหรอกนะ ปลาจีนนะครับผมจะใส่ตั้งเป็นทำปลาจีนนะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้ อันนี้มันยาวไปยาวไปนะครับ อ่าแบบนี้ นะครับอันนี้ผมเป็นชีนุเบอร์เบอร์ห้านะเบ็ดเบอร์ห้า นะครับ ตั้งใจว่าจะไว้เล่นเล่นปลาจีนนะครับ นะ เราก็ดึงเส้นข้างหลังเนี่ยตึงๆนะครับตึงๆนะครับแล้วเราก็กดตัวนี้นะครับตัวนี้นะเลื่อน หนึ่งนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ้าวพอแล้วนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะเลื่อนไป ปึ๊บ แล้วก็ดึงเส้นข้างหลังนะครับเห็นไหมไอเนี้ยมันก็จะไหลลง อ่าปึ๊บ <coughs> นะฮะ ดึงข้างหลังให้ตึงปึ๊กปึ๊กปึ๊กอ่าเสร็จละ ก็ปลดออก อ่า นะครับ เห็นไหม นะครับ แน่นเลยนะครับ สวยเลยนะ สำหรับบางคนนะครับผู้สูงอายุนะ ผมก็ถือว่าสูงอายุแล้วเนาะสูงหรือยังนะคือเลขสี่ละ นะครับสายตาก็มองไม่ค่อยเห็น ตาลายบ้างอะไรบ้าง นะครับ เราก็ดึง ดึงให้แน่น นะครับ อ่า มาเอาจับอมตรงนี้นะครับให้เอ็นอ่ะอ่าสาย พี อี มาอยู่ด้านด้านบนตรงนี้ นะ เช็คนะครับ อ่าเห็นไหมดึงอย่างแรงนะครับมันก็ไม่หลุด ปลาจีนนะครับอ่า นะครับเป็นชินุนะฉะนั้นหมายความว่าถ้าขนาดเบ็ด ศูนย์จุดสาม เล็กมากนะครับ ศูนย์จุดสาม ศูนย์ จุดห้า ศูนย์จุดแปด เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ นะครับ มันพริ้วกว่านะครับมันพริ้วกว่า กับประเภท เนี่ยเห็นไหมอย่างพวกไลซ์เบดเนี่ยนะครับเบอร์แปด มันหนักนะครับมันหนัก มันเหมาะสำหรับ หมายดงตอ อ่าไปเล่นดงตอดงที่มันโหดๆประเภทนั้นนะครับหรือปลาตัวใหญ่กินเขี้ยวตัวนี้ก็ได้ นะครับแต่ว่าถ้าเรารู้ว่าหมายของเราเนี่ยนะครับปลานิลเป็น สอง สามตัวโลก็ชินุ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดแปด ก็พอเล่นได้ นะครับเผื่อว่าหมายนั้นมีปลายี่สกด้วย นะครับนะนะมีปลายี่สกด้วย สองสาม โลขึ้นไปก็พอเล่นได้ นะครับบางคนก็ไม่ได้ปิ่นเบรกตาย อ่ะก็ลองดูนะครับลองไปปรับใช้กันดูสำหรับผมเนี่ยผมมัดแบบตูดแบนไม่ไม่เก่ง ผมก็ต้องหาเทคนิคช่วยแต่อยากจะเล่นนะครับ แต่ถ้าตูดห่วงอะมาเหอะนะครับก็ไม่มีหลุดเหมือนกันนะครับอย่างเงี้ยแน่นตึกไม่จำเป็นต้องเอากาวหยอดก็ได้นะครับมั่นใจ โอเคนะฮะขอบคุณครับ